สวัสดีครับ ผมทีมงาน Fixgoat ไอ ที นะครับ อี พี นี้ถ้าเป็น อี พี เริ่มต้นนะครับ การแนะนำอุปกรณ์นะครับ ที่นำมาซ่อมมือถือนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือมือนะครับต่างๆนะครับ เครื่องมือจะมีแบบพื้นฐานนะครับ แบบพื้นฐานก็คือเอาไว้เปลี่ยนแบตเปลี่ยนจอนะครับ แล้วก้นชาร์จนะครับ แล้วก็ advance ก็จะมีการ ซ่อมบอร์ดนะครับ มีหัวแรง supply มิเตอร์ต่างๆเข้ามาเนาะ พื้นฐานนะครับ เราก็จะใช้พวกกาวต่างๆนะครับ มีไขควงนะครับ กาวนะครับ มี น้ำยาต่างๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูเลยนะครับ ถ้า พื้นฐานนะเปลี่ยนแบตเปลี่ยนจอเปลี่ยนก้นชาร์จนะครับ ที่เราจะมีเนาะ อันนี้เอา ราคาเบาๆนะครับที่ใช้งานได้จริงนะครับ ก็จะมี แหนบนะครับ แหนบเราใช้แบบ งอและแบบ ตรงได้หมดนะครับ จริงๆแหนบมีเยอะนะครับ แต่ผมจะให้ท่าน บางท่านมือใหม่เนาะ ก็ บางท่านก็จะงบน้อยนะครับ ก็ใช้ ตัวแบบบุกงานบุกงานคือตัวแข็งนะครับ แบบแข็งนี้แบบบุกงานตัวนี้ ผมใช้มานานแล้วนะครับ แบบบุกงานนะครับแหนบ นะครับ ที่เราใช้งานส่วนการใช้งานผมจะ ไปสอนจริงนะครับ ใน การสอนนะครับอ่ะนี่พวกแหนบนะครับ จริงๆมีเยอะนะครับ แต่คือ อยากให้ใช้ สำหรับมือใหม่ก็เป็นพวกแบบฝึก อันนี้เป็นแบบบุกงานแล้วก็เป็น แบบที่คีบ ต่างๆนะครับอ่ะ ต่อไปจะเป็นไขควงนะครับ ไขควงก็จะมี แบบชุดหรือ แบบชุดนะครับ เราซื้อแบบชุดที่มีเอ่อ ไอ พี เจ็ด แล้วก็พวก เอ่อ ไขน็อต สี่แฉกใหญ่ที่เป็น หก เอส พัดขึ้นไปนะครับ ตั้งแต่ iPhone หก นะครับ เราซื้อแบบชุดนะครับ แบบนี้มันจะใช้ได้ได้เยอะนะครับ ใช้ได้เยอะ แล้วก็แบบแบบชุดแบบแบบนี้นะครับ แบบแบบนี้ แบบนี้นะครับ เรา ซื้อมาติดร้านไว้นะครับ แบบนี้ จะได้ได้ทุกอันนะครับถ้า ท่านไหนที่งบน้อยก็แบบนี้จะมีครบชุดหมดเลยนะครับ แบบนี้นะครับ จะมี ไม่ว่าจะเป็นมือถือหรือบางทีอาจจะเป็นไขควงที่ใช้งานที่ใหญ่ สี่แฉกใหญ่ใช้กับคอมพิวเตอร์อันนี้ได้หมดนะครับ แบบนี้ก็จะมีหกเหลี่ยมเยอะนะครับ บางบางรุ่นของมือถือจะมีหกเหลี่ยมนะครับ ให้ซื้อติดร้านไว้นะครับ อันนี้เป็นชุดที่เราจะ นำไปเปลี่ยนแบตเปลี่ยนจอเปลี่ยนก้นชาร์จนะครับแล้วก็ ผ้าเช็ดจอนะครับ ผ้าเช็ดจอเอาไว้ทำความสะอาดนะครับ อันนี้ต้องมีนะครับ แล้วก็ กาวร้อนนะครับหรือกาวตาช้างนะครับเอาไว้ ติด พวก ลำโพงบนนะครับที่ตัว ที่อยู่ตรงแนบหูฟังนะเป็นตะข่ายนะครับเป็นเป็นเราใช้ติดตัวนี้ติดนะหรือเป็น สวิตช์ต่างๆนะครับ เราจะใช้งานนะครับเป็นกาวร้อนเนาะ ต่อไปจะเป็นตัวแท่น เทปใสนะครับต้องใช้งานนะครับเเราเปลี่ยนจอใช้ เทปใสนะครับ หรือหนังยางนะครับ ต้องใช้รัดของเนาะ กับหนังยางนะครับหนังยางนะครับ นี่ก็จะแปรงทาสีนะครับหรือแปรงสีฟันนะครับเวลา เราทำความสะอาดจอนะครับ ไอ ตอนที่จะประกบนะครับต้องใช้เนาะ ทีนี้จะเป็นตะเกียบนะครับตะเกียบกับไม้เสียบลูกชิ้นนะครับ เราจะมาตัดให้เป็นแบนนะครับตัดให้แบบนี้ไว้ เ, เวลางัดซ็อกเก็ตนะครับ งัดซ็อกเก็ตมันเป็น อันนี้ราคาถูกนะหาได้ทั่วไปแล้วก็เป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ส้อมนะครับส้อมเวลาเราจะแทงแพรนะครับให้เราหักงอแบบนี้แล้วก็ใช้หินและมีดนะครับ ฝนเนาะ ต่อไปเป็นพวกคัตเตอร์นะครับคัตเตอร์อันนี้คัตเตอร์เราต้องใช้นะครับใช้ ต้องมีนะครับ นี่เป็นต่อไปเป็นเข็มฉีดยานะครับเข็มฉีดยาเราก็มาประกบกับตัว ตะเกียบนะครับเอาไว้ขูดกาวนะครับไว้ขูดกาวหรือ อันนี้ทำประโยชน์ได้เยอะนะครับแบบนี้นะครับทำประโยชน์ได้เยอะนะครับ มันจะมีแบบอีกแบบหนึ่งเข็มฉีดยาแบบนี้นะครับ แล้วก็มา เสียบ นะครับเราก่อนแล้วก็เสียบเข้าไปนะครับอันนี้ใช้ได้เยอะเวลาเรา เราขูดกาวพวก นี้ออกนะครับ อันนี้ผมจะ แนะนำตัว ที่ราคาไม่สูงนะครับราคาไม่สูงแล้วก็ ราคาไม่แพงนะครับ นี่เป็นพวกชุดเป็นตัวแทงนะครับแทงแพรเวลาเรานำแพรออกนะครับอันนี้ต้องมีนะครับ อืมถ้าไม่ใช้ตัวนี้แล้วก็ใช้ส้อมแบบนี้แทนได้นะครับ พวกชุดที่แทงนี้นะครับ มาเป็นชุดหาซื้อได้ตามออนไลน์ได้นะครับถ้ามีก็ติดต่อแอดมินนะครับหาจัดซื้อให้นะครับ นี่นะครับ ถ้าเราไม่ใช้สองตัวนี้เราใช้ส้อมแทนได้นะครับแล้วก็คัตเตอร์นะครับใช้แทนกันได้นะครับ ถ้าท่านใดที่งบน้อยก็ใช้ตัวนี้นะครับตัว นี้นะครับ ทีนี้นะครับเป็นตัว ใบมีดโกนนะครับ ใบมีดโกนสองของสองคมนะครับใบมีดโกนสองคม ตอนที่มันมาแรกๆไม่ใช่แบบนี้นะครับใบมีดโกนให้เราใช้ แผ่นหลังฟิล์มนะครับหรือ เป็น พลาสติกแข็งๆนะครับพลาสติกแข็งๆอันแบบแข็งๆนะตัดออกมาเป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆนะฮะ ตัดสี่เหลี่ยมเล็กๆก็มีกลม มาทำ มาแปะแล้วก็ใช้ เทปพันสายไฟนะครับ เพื่อที่เราจะจับไม่ให้อีกโดนคมอีกฝั่งหนึ่งนะครับเอาไว้เวลาเราแกะหรือรูดจอนะครับถ้าถามว่ามีตัวสำเร็จมีไหมนะครับก็ เดี๋ยวผมจะใช้ตัวตัวนี้นะครับ ไอตัวสำเร็จก็มีนะครับก็จะมีราคาอยู่ สี่สิบห้าสิบครับถ้าเกิดว่า ถ้าอะไรที่จะ save cost นะครับก็ใช้ตัวนี้นะครับผมใช้ตัวนี้มา เยอะนะครับเวลาเราปาดก็แบบนี้ตอนที่การใช้งานผมจะจะสอนตอนที่เราไป สอนจริงนะครับ โอเค นี่นะครับ อันนี้เมื่อสักครู่ที่บอกว่าชุดแทงแนนเป็นตัวนี้นะครับ ชุดชุดแทง เอ็ก ซี ครับ ถ้า งบไม่ถึงหรืองบน้อยก็ใช้ตัวส้อมหรือคัตเตอร์นี้แทนนะครับอันนี้เป็นชุดแทงนะครับ ชุดแทงก็จะมาคู่กับตัว เปลี่ยนหัวนะครับ ต่อไปก็จะเป็นกาวนะครับ กาวที่เอาไว้ติดจอนะครับ หรือติดแพรต่างๆนะครับ มีดำกับใสนะครับจริงๆมีกาวเยอะกว่านี้นะครับแต่ผม เอ่อเอามาให้ ท่านดูสองอย่างนะครับ เพราะใช้มายาวนานนะครับ แต่ยี่ห้อก็ไม่ต่างกันนะครับไม่ต่างกัน มันจะมีกาวอีกชนิดหนึ่งที่ที่กาวติดแบบ โรงงานนะครับอันนั้นก็มีนะครับอันนั้นก็มีแต่คือถ้างบน้อยให้ใช้สองตัวนี้นะครับโอเค ขวดนะครับเวลาเราใส่น้ำยานะครับตัวนี้ใส่น้ำยา ต่อไปเป็นน้ำยารอนสันน้ำยาละลายกาวนะครับ น้ำยารอนสันน้ำยาละลายกาว นะครับเวลาเรา เอ่อแกะแบต แกะแพรต่างๆเราต้องใช้ตัวตัวนี้นะครับ แล้วก็ อันนี้เป็นน้ำยาโซเวนนะครับเวลาเรา เปลี่ยนจอเสร็จเราจะทำความสะอาดเพื่อที่ให้เอ่อเราเปลี่ยนชิ้นจอได้ได้สวยนะครับ ถ้าไม่มีก็ให้ใช้โซเวนนะครับ ถ้าไม่มีตัวนี้ให้ใช้โซเวนเนาะโอเค ทีนี้นะครับเจีย พวกนี้นะครับ เจียพวกนี้ เราจะเอาไว้เวลา เรา ต่อไปเป็นเจียนะครับเจียเราใช้ถ้าซื้อ ตัวนี้ได้ก็ดีนะครับมันจะช่วยเราเวลา เอ่อเราเปลี่ยน body นะครับ หรือเปลี่ยนจอคือเวลาเราประกบฝาหลังแล้วมัน มันมันไม่ลงเราต้องใช้ตัวนี้เจียนะครับ ก็จะมีชุด หัวเจียพวกนี้นะครับราคาไม่สูงนะครับราคาไม่สูง นะครับ เจียตัวนี้ตัวเดียวได้นะครับสองตัวนี้ถ้ามีก็ดีนะครับ เอ่อเวลาเราแกะ อี นี่ครับเจียพวกนี้เป็นเจียไฟฟ้าเนาะ แล้วก็หัว หัวเจียนะครับหัวเจียอันนี้เป็นตัวตัวเล็กนะครับตัวเล็ก หัวเจียตัวเล็กนะครับ เอ่อเล็กสุดนะครับเอาไว้เวลาน็อตมันติดนะครับตรง ก้นของ Apple นะครับ มันติดเราใช้ตัวนี้ ปาดนะครับ ไปทางเดียวกันนะครับแล้วก็ใช้ไขควง แบนนะครับ หมุนออกเวลามัน ตูด ชะตูดมันโดนสนิมนะครับ เวลาตูดโดนสนิม ของ Apple นะครับอ่ะโอเค ถ้า มันตูดที่โดนสนิมนี่เราจะเจองานน้อยนะครับเจอเจองานน้อยก็มีวิธีอื่นอยู่นะถ้าไม่มีตัวนี้มีวิธีอื่นที่จะออกนะครับ ถ้าท่านใดที่งบน้อยไม่มีเจียเราจะใช้ ตัวคัตเตอร์นะครับ ตัวคัตเตอร์แทนขูดแทนนะครับในในการใช้งานจะผมจะสอนอยู่นะครับโอเค อันนี้เป็นขวดน้ำยานะครับเอาไว้เวลาเราจะ เช็ดเช็ดจอต่างๆนะครับอันนี้ขวดราคาไม่แพงนะครับ ยี่สิบถึงสามสิบบาทหาซื้อได้ออนไลน์นะครับ ต่อไปก็จะเป็นตัวอันนี้เทปพันสายไฟนะครับ อันนี้ต้องต้องมีต้องใช้งานนะครับแล้วก็เทปกัน ความร้อนนะครับ แบบนี้นะครับแล้วก็ กาวสองหน้านะครับมีแบบบางแบบ หนานะครับต้องต้องมีนะครับอันนี้ผมใช้งานแล้วนะครับตัวนี้ ตัวนี้ที่เป็นกาวนะครับกาวชนิดพิเศษนะครับ จะติดแล้วก็ทำมันป้องกันนะครับป้องกันจอได้ระดับหนึ่งนะครับตัวนี้นะครับ ติด จะเป็นแบบนี้นะครับ ของทีมงานนะครับถ้าไม่มีก็ใช้กาวตัวที่ผมแนะนำไปเมื่อสักครู่นะครับตัวนี้นะครับ อันนี้เป็นตัวแกะจอรุ่น เอ่อตระกูล J นะครับ เจ สอง Prime เจ เจ็ด นะครับแกะพวกนี้นะครับหลังๆผมไม่มีงานซ่อมมาแล้วนะครับตัวนี้นะครับถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใช้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวแทงตัวงัด นะครับ ตัวแกะ ต่างๆนะครับ ตัวนี้เป็นครีมที่เอาไว้ ตัดนะครับ ก็ เอาไว้ ใช้นะครับ ถ้ามีก็ดีนะครับถ้ามีก็ดีตัวนี้นะครับ อันนี้เป็นตัวแทงแบตแทงจอที่แบบบางนะครับแบบบางมันจะมีตัวชุดอีกแบบหนึ่งนะครับอันนี้ก็จะเพิ่มราคาเข้ามาอีกนะครับคือ ที่ผมได้บายตัวอุปกรณ์นี้คือเอาตัวที่งบน้อยที่สุดนะครับแล้วก็ใช้งานได้จริงนะครับใช้งานได้จริงนะครับ นี่นะครับหาซื้อได้ออนไลน์ทั่วไปนะครับ ก็เนี่ยชุดที่เราไว้เปลี่ยนแบตเปลี่ยนจอนะครับเปลี่ยนก้นชาร์จโดยที่ไม่มีตัวบัตรกีนะครับเราจะไม่เราก็ใช้ประมาณนี้นะครับ ทุนราคา ไม่สูงนะครับ ถ้าเรางบน้อยอาจจะไม่ถึงพันนะครับไม่ถึงพัน ก็สามารถเปลี่ยน แบตเปลี่ยนจอเปลี่ยนแพรชาร์จต่างๆได้นะครับนี่คือไม่มีตัวบัตรกีนะครับเราไม่ เราไม่ใช้ตัวบัตรกีนะครับอันนี้คือชุดชุดเริ่มต้นนะครับ ตั้งแต่ไขควงก็หาซื้อออนไลน์มี หมดนะครับหรือถ้าเกิดว่าท่านใดที่ ไม่สะดวกก็ติดต่อแอดมินให้จัดหาให้นะครับ ราคาไม่สูงนะครับ พวกน้ำยาพวกนี้เรา ทางแอดมินมี แบบแบ่งให้นะครับแบบแบ่งให้ ถ้าถ้ามี มันมีหลายยี่ห้อนะน้ำยานะมีแบบกัดกับไม่กัดอันนี้คือแบบไม่กัดนะครับ ถ้าแบบกัดนี่จะเป็นตัวตัวนี้นะครับอันนี้ ไว้ล้างบอร์ดนี่ก็ใช้ดีนะครับแบบกัดนะครับใช้ดีนะครับ ในกองนี้นะครับแล้วก็ ราคาไม่แพงนะครับอันไหนที่ ใช้แทนเงินก็ได้ผมจะ สอนใน การสอนใน อี พี นะครับ บางบางทีจะมีการเพิ่มเติมในในการสอนตั้งแต่เปลี่ยนแบตเปลี่ยนจอเป็นแพรชาร์จบางทีมีอุปกรณ์ชิ้นอื่นมาที่มันดีแล้วก็ราคาไม่สูงผมก็จะแนะนำนะครับใน ในคลิปสอนนะครับ โอเคนะครับ แต่ตอนนี้คือเอ่อเท่านี้นะครับ เราก็สามารถเปลี่ยนแบตเปลี่ยนจอ เปลี่ยนแพชาร์จต่างๆได้นะครับ เท่านี้นะครับ ส่วนตัวอื่น ก็อาจจะมีเพิ่มบ้างเล็กน้อยนะครับ ใน อี พี ที่ผมสอนเนาะ ผมก็จะเน้นตัวราคาที่ต่ำนะครับ ที่หาได้ ทั่วไปนะครับ หาได้ทั่วไปนะเพราะพวกนี้ ก็มีขายตามร้านต่างๆนะครับ โอเคเนาะ คือเครื่องมืออุปกรณ์ที่เราจะไปเปลี่ยนแบตเปลี่ยนจอเปลี่ยนแพชาร์จนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับเอ่อเครื่องมือหรืออุปกรณ์นะที่จะนำไปเปลี่ยนแบตเปลี่ยนจอ เปลี่ยนแพชาร์จนะครับ ที่ไม่ใช่งานบัตรกีนะครับ เราจะใช้อยู่ประมาณนี้นะครับ ส่วนอันไหนที่ใช้แทนก็ได้ผมก็จะตัดออกนะครับ ก็ ถ้าไม่มั่นใจก็ให้ติดต่อแอดมินให้ จัดหาให้นะครับ ชุดนี้ไม่ถึงพันนะครับ มีพวกโซเว่นแบบแบ่งขายก็มีนะครับ ทีนี้ถามมีตัวอย่างดีกว่านี้ไหมมีนะครับ มีเหมือนกันนะแต่ผมเอ่อจะไป เอ่อบอกในคลิปสอนนะครับ คือชุดนี้จะ เอ่อท่านที่งบน้อยนะครับ แล้วก็ หาซื้อได้ตามร้านทั่วไปหรือหรือออนไลน์นะครับ แบบนี้นะครับ โอเคนะครับ ถ้าไม่มั่นใจก็ให้ติดต่อแอดมินให้จัดหาให้นะครับ สวัสดีครับ